แล้ววันนี้เราจะมาทดสอบตัวละครอีกแล้ว 14 ตัวใน Forsaken ตัวที่ 1 นูบ skill แรกใครน่าจะรู้ตั้งแต่ EP แรก skill แรกกินน้ำจะมีความวิ่งเร็วกว่าฆาตกรอย่างมากในเวลา10วิแบบวิ่งเร็วมากใครที่ดูดิทุกคนแบบวิ่งเร็วเร็วอะ skill ที่2แปลงเป็นหินกินแล้วแปลงเป็นหินฆาตกรจะไม่สามารถฟันเราได้นั่นแหละในเวลากี่วิวะประมาณ4วิค่า skill ที่3กินแล้วหายตัวแต่มันไม่ได้ถอดหัวเราไปเสร็จนะครับฆาตกรมองเห็นชัดเลยโอเคไปตัวที่3กันเลยแม่ตัวที่2ตัวที่2ครับไปตัวที่2กันเลย
จริง
ตัวที่2พิซซ่า skill 2ให้พิซซ่าให้เลือดอยู่ที่50 skill 3วิ่ง skill นี้มีข้อแลกเปลี่ยนต้องให้พิซซ่าคนก่อนพอให้แล้วเราก็จะวิ่งเร็วขึ้นในเวลา3วิ skill นี้มีความจำเป็นไปตัวที่2ไม่ใช่ไปตัวที่3กันเลยไปกันตัวที่3 2ครั้งเกิดฟรีได้2ครั้งไม่มี skill อะไรวิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียวเลยครับผมวิ่งอย่างเดียวเลยแค่นั้นแหละถ้าเล่นในเกมจริงๆจะมีเลือดอยู่ที่80ถึง40ค่าเราตายครั้งหนึ่งไม่มีอะไรหรอกแค่นี้แหละต่อไปตัวที่4กันเลยตัวที่4อย่าง N1337 skill แรกป้องกันนะครับได้ skill 3มา skill 2พุ่งใส่นั่นแหละ skill 4ไม่ใช่ skill 3 stun มีเวลาอยู่ให้เราวิ่งไปเลยแค่นั้นแหละขี้เกียจอธิบายมากวันนี้ EP 2ตัดไปตัวที่5กันตัวที่5ตัวละครใหม่จาก Forsaken ตัวละครนี้มี skill การตามหาไม่ใช่ skill การ support สังนั้นเลย skill แรกวางสายเป็นกับดักเมื่อฆาตกรมาเหยียบก็จะทำให้เรามองเห็นเขาเขาก็จะติด slow ด้วย แต่ข้อเสียยังมีอยู่ว่า มันสามารถโจมตีได้ ตอนมาแรกๆโคตรโหดมาหลังๆไม่มีใครเล่นแค่นั้นแหละ skill 2ประตูหายนะฆาตกรไปเหยียบ ก็จะทำให้เขามองเห็นนั่นแหละ แต่ใช้ skill ไม่ได้ชั่วคราว ตัดไปตัวที่6กันได้เลย ไปเลย โอเคไปได้ไปจริงๆแล้ว ต่อไปตัวที่6ครูคิดพ่อครูคิด N3007 skill แรกตัวปลอม ล่อไปฆาตกรมองเห็นลางๆ แค่นั้นแหละ skill ที่2 Thunder Web จะแวบเราไปไกลที่สุด skill นี้ก็มี cooldown ของมันอยู่ แวบไปไกลสุด skill ที่3ทำเครื่องไวขึ้น มีเลือกกับหลายแบบ เราจะทำเครื่องยังไงก็ได้ ทุกคนรอดูในตอนผมทำคลิปตอนเย็นนะผมจะเล่น Forsaken ของแท้ในตอนเย็น ในการถ่ายเนี่ยแหละถ่ายจริงๆเลย ทุกคนอย่าลืมไปดูด้วยอันนี้เป็นความคิดเห็นของผมทั้งนั้นเลย โอเคตัดไปตัวต่อไปได้เลยอย่างตัวที่7โอเคไปกันเลย ตัวที่7ผู้สร้าง 1x 1x เรามาลองกัน skill แรก stun ในเวลา4 วิแล้วเราจะติด slow ด้วยแค่นั้นแหละ skill 2เราต้องให้ฆาตกรเขาตีไป1ครั้งก่อน เอาง่ายกินไก่แหละ โอ้ยผมตายเลยเห็นไหมเดี๋ยวตัดไปตัวที่8กันเลยทุกคนไปเลยไปเลย ตัวที่8ผู้สร้าง เอาไง engineer แหละ skill แรกสร้างป้อมปืน สามารถ slow บอสสามารถ slow ผู้ต่อสู้ได้ stun ไม่ได้ stun เขาเรียกว่า slow แค่นั้นแหละ skill ที่2เพิ่มเลือด แล้วมันจะตีทำไมวะสงสัย เห็นไหมมันสร้างเครื่องไม่ได้เลย เราจะสร้างเครื่องแล้วครับผม นี่แหละครับเขาได้ทดสอบไปแล้วครับ skill 2ครับ skill 2เมื่อเราเลือดน้อยใช่ไหมเราก็มาเติมเลือดนี้ได้ทีละ2วิจะได้ทีละ1 1 1 1 1แค่นั้นแหละ ตัวเนี้ยครับเป็นระดับที่ผมชอบที่สุดใช้ในเกมที่สุดเลยเพราะใช้ง่ายง่ายเอาง่าย support ผมชอบ support คนอื่น โอเคตัดไปตัวที่9กันเลย ตัวที่สองฟักทอง ตัวละครนี้ง่าย ๆ เลยว่ามี skill การ support ทั้งนั้นเลย skill แรก การนี้จะเป็นกอให้เพื่อนเรา ในเวลาตามที่ทุกคนมองทางขวามือจอแหละ ให้เราชี้นิ้วไปตรงนี้นานๆปุ๊บต้องชี้ไปนานๆครับนั่นแหละ skill สอง เอา ผมให้เพื่อนผมตายไม่เป็นไรหรอก แต่เอาง่ายๆคือ skill เนี้ยผมจำไม่ได้ว่า เดี๋ยวผมจะลองดู เออไม่มีอะไรหรอก ตัดไปที่ตัวที่10คือตัวสุดท้ายกันเลย